วันนี้จะพูดเรื่อง การสร้างบุญสร้างกุศล คนเรา เกิดมาก็ต้องหวังพึ่งบุญนะเนาะ คนคนที่มีสติปัญญาดีจะจะจะหวังพึ่งบุญแต่ถ้าคนไม่มีสติปัญญาก็จะไม่ได้หวังพึ่งอะไร ก็คิดว่าตัวเองเกิดมาเฉยๆอยู่เฉยๆมาตาม อะไรล่ะ บางคนก็คิดว่าตัวเองไม่อยากเกิดเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ทำให้เกิด มาตำหนิพ่อแม่แบบนี้ก็มีเลย จะไปพูดแบบนั้นจะไปคิดแบบนั้นมันก็ไม่ถูก คนเรามันเกิดเพราะกรรม กรรมหมายถึงการกระทำนั่นแหละ กว่าจะได้เกิดมา ต้องมีการสร้างบุญสร้างกรรมกันขึ้นมา กว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ยากแสนยากแต่แท้เด้ ไม่ใช่ว่าไม่ยาก การเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นของง่าย กว่าจะได้เกิดมาแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยโอ้ยมันยากแสนยาก ถ้าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันก็ไม่ยาก บางคนก็ไปทำบุญทำทาน ก็ไม่ได้ตั้งจิตอธิษฐานอะไร แต่ตั้งหน้าตั้งตาทำอย่างเดียว หวังจะให้เป็นบุญอย่างเดียว เป็นกุศลอย่างเดียว แบบแบบแบบนี้ก็มีแต่ผลที่ได้รับก็ได้เต็มที่ได้แบบตรงๆ บางคนก็ไปทำบุญทำทานนิดๆหน่อยๆแต่ปรารถนา อยากได้เป็นคนร่ำคนรวยหรือทานนิดหน่อยนี่อยากได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเนี่ยประมาณนั้นน่ะเนาะ แบบนี้มันคำปรารถนากับการกระทำมันไม่สมบูรณ์กันมันมันก็ไปไม่ได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้สมบูรณ์กัน ต้องให้มีสมบูรณ์พูนผล มี การทำบุญให้ทานแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานปรารถนา ให้เป็นคนร่ำคนรวยให้เป็นคนสวยคนงาม แบบนี้ เวลาเรา เกิดภพหน้าชาติหน้า ผลกรรมผลทานนั้นก็ตามเรามาได้จริงๆเลย แต่บางคนก็ ทำบุญทำทานนิดหน่อยก็ปรารถนาอยากให้เป็นคนร่ำคนรวย ผลสุดท้ายก็ไม่รวยสักที ทำอะไรก็ไม่รวย ทำมาค้าขายอะไรก็ไม่รวยเห็นเขารวยก็ไม่รวยก็มาโทษตัวเอง ว่าเป็นเพราะอะไร บุญกรรมเราก็สร้างมาเหมือนกันทำไมเราไม่รวยเหมือนเขา ทำไมเขาถึงรวยกว่าเรา หรือบางคนที่ รวยแล้วก็ไปยังไปสร้างบาปสร้างกรรมอยู่ แบบนี้ก็มี เราเคยเห็นมาเยอะแยะ นั่นแหละ อย่างเช่นฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ปีหนึ่งปีหนึ่งไม่ใช่น้อยๆ แต่ละไอ้ไอ้ไอ้บริษัทห้างร้านที่เขาทำกันมาเราก็ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาแล้ว เพราะมัน ของใครของมัน แต่นี่เราพูด รวมๆให้คณะ ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายให้ฟังเฉยๆ ว่า เราทำบุญให้ทานที่ไหนทางที่ดีเราก็ปรารถนาเอามรรคผลนิพพานเนี่ยดีที่สุด ท่านครูบาอาจารย์ท่านว่าเราปรารถนาสูงๆไว้ เวลานั้น ถึงไม่ได้อย่างสูงๆมันก็จะ ลดหลั่นลงมาเราก็ยังได้เป็นแต่ของดีๆ ไม่ใช่ว่า ปรารถนาอยากให้ รวย หรืออยากให้เป็นคนสวยอยากให้เป็นคนงามแต่ปรารถนาเป็นนั้นก็ได้อยู่ แต่ถ้ารวยอย่างเดียว ยังไม่มีทรัพย์สินมันก็ไม่เกิดประโยชน์ ถ้าสวยอย่างเดียวไม่มีทรัพย์สินเงินทอง มันก็ ไม่รู้จะเอาอะไรไปเลี้ยงปาก เลี้ยงครอบครัวตัวเองนั่น ความปรารถนานี่ครูบาอาจารย์ท่านว่าอยากให้มันควบคุม ขอให้ปรารถนาเอามรรคผลนิพพานเลย สวรรค์ก็ไม่ต้องเอาเราถึงยังไงเราก็ได้อยู่แล้วสวรรค์เราปรารถนาสูงๆไว้ บางทีมันไม่ได้มันก็จะหลุดลงมาของมันเองแต่ถ้าเราปรารถนาแค่สวรรค์บางทีไม่ได้ไง ไม่ได้สวรรค์มันก็หลุดไปเลยดิ เช่นเรา เรียนไว้สูงๆนี่แหละ ถ้าเราเรียนจบสูงๆเนี่ยเราไปหางานทำบางที เราไม่ได้งาน งานตรงวุฒิ แต่เรามีความสามารถเราก็ทำได้ แต่ถ้าเราเรียน ไม่สูงที่นี่เรียนแค่ชั้นต่ำๆมีความรู้นิดหน่อย จะไปทำงาน เงินเดือนสูงๆทำงานเงินเดือนดีๆทำงานเงินดีๆแบบนั้นมันก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้น การ อธิษฐานหรือการปฏิบัติหรือการกระทำของตนเองต้องให้มันสมดุลกัน มันค่อยจะ มันก็จะ มันก็จะสมบูรณ์แบบ นั่นนะเกิดภพไหนชาติไหน เราก็จะไม่อดไม่อยากจะไม่ทุกข์ไม่ยาก แต่การประพฤติปฏิบัติความประพฤติปฏิบัติเราก็ต้องอยู่ในศีลในธรรมไม่ใช่ว่าปรารถนาเฉยๆแต่ความประพฤติปฏิบัติไม่เอาไหนแบบแบบแบบนั้นก็ใช้การไม่ได้ ความประพฤติปฏิบัติก็ต้องให้สมบูรณ์กับ ความปรารถนา เช่นเราปรารถนาเป็นมนุษย์สมบัติ หรือสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ อย่างนี้นะมนุษย์สมบัติมีหน้าที่อะไร ให้ทานรักษาศีลสวรรค์สมบัติก็เหมือนกันขั้นหยาบขั้นละเอียดขึ้นไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย นิพพานสมบัติ ขั้นภาวนาขั้น อุกิจนู่นแหละ คำว่าขั้นอุกิจหน่อยนะว่าขั้น ขั้น เรียกว่า เอาเต็มที่นะ ถ้าเปรียบเหมือน ทุกวันนี้ก็เปรียบเหมือน ฝ่ายพระเจ้าพระสงฆ์ ที่ว่าขั้นอุกิจ บวชมา เพื่อศึกษาเล่าเรียนออกจากนั้นก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติภาวนา ให้มันได้มรรคได้ผลจริงๆไม่ใช่ว่าบวชมา เพื่อจะเพื่อเพื่อจะ เลี้ยงตัวเองและหรือเพื่อจะอัปเดตตัวเองให้มีศักดิ์ศรีมี ความเป็นอยู่ที่ดีแบบนั้นมันก็ใช้ไม่ได้นักบวช คำว่านักบวชเป็นวันผู้เสียสละ ออกจากบ้านจากเรียนมีโอกาสเต็มที่มีเวลาเต็มที่ การบ้านการเมืองก็ไม่มีทางโลกทางไอ้นั่นเขาก็ไม่มีเหมือนเหมือนทางโลก ไปอย่างนั้นก็อย่างน้อยๆก็ไปบิณฑบาต คำว่าบิณฑบาตกับขอทานคนละอันเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไปบิณฑบาตเป็นการขอทานไม่ใช่ ขอทานหมายถึงว่าเขาไปแบมือขอ อ่าไปยืนไปตั้งหน้าตั้งตาขออย่างเดียว อันนั้นเรียกขอทานแต่พระบิณฑบาตมันคนละอัน จะว่าท่านเป็นขอทานไม่ใช่ ท่านไปตามหน้าที่ของท่าน คนให้คนอันคนไหนให้ท่านก็รับคนไหนไม่ให้ท่านก็ไม่รับ ท่านไม่ได้เอ่ยปากขอ คำว่าบิณฑบาตพระเจ้าพระสงฆ์นะ นี่แหละเรียกว่า บิณฑปาตังที่พระอุปัชฌาย์บอกวันบวช ท่านจงบิณฑบาต เลี้ยงตัวเองด้วยปีแข้งตัวเองเวลาบวชมาแล้ว อย่าไปอาศัยคนอื่นเพราะฉะนั้นคนไม่มีร่างกายแข็งแรงพุทธเจ้าพระธรรมวินัยท่านไม่ให้บวช ท่านมาต้องไป รักษาตัวเองให้แข็งแรงซะก่อนเช่นมีโรคมีภัย ที่เป็นขี้ทูดกุดถังท่านก็ไม่ให้บวชเป็นโรค สังคมรังเกียจท่านว่าเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ต้องเป็นคนสะอาดทั้งภายนอกทั้งภายใน แม้แต่คดี ความทางบ้านทางเมืองมีท่านก็ไม่ให้บวชนี่ ผิด ผิดทั้งคดีโลกคดีธรรมท่านไม่ให้บวช เพราะการบวชเป็นการ ล้างตัวเอง เป็นการชำระตัวเองทั้งด้านจิตใจทั้งด้านด้านร่างกาย กิริยาท่าทางต้องเปลี่ยนหมด เปลี่ยนใหม่หมด ถึงจะเคยเป็นคน โมโหโทโสจะเป็นคน โลภโมโทสันอะไรก็เปลี่ยนไปหมดเลยท่านให้เปลี่ยน เห็นไหมตั้งแต่ผมนั้นก็ให้โกนเล็บก็ให้ตัดหนวดก็ให้โกน ไม่ให้มี อืมเพราะนักบวชนี่จะต้องเป็นคนเกลี้ยงเกลาทั้งภายนอกภายใน ไม่ใช่ว่าเป็นคน อึกทึกคึกโครมเป็นคนสกปรกโสมม หน้าตา ไม่เอาไหนแบบนั้นก็ไม่ได้ แต่ทุกวันนี้ ไม่รู้ใครต่ออะไรเป็น <laughs> ซักลายกันเต็มอยู่เรามองเห็นก็ไม่น่าดูเท่าไหร่ นั่นนะ จะไม่ว่าท่านก็ไม่ได้ท่านชอบตั้งแต่เป็นฆราวาส มาบวชแล้วก็มา มีลาย แต่บางองค์มีลายท่านก็ดีอยู่ก็มี แต่บางองค์ไม่มีลายออกลายตอนบวชก็มีเด้ไม่ใช่ว่าคนสักลายจะจะเป็นคนเสียหายก็ไม่ใช่ คนไม่สักลายจะว่าเป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องก็ไม่ใช่ นั่นมันอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติของแต่ละองค์แต่ละท่าน นั่นนะเราจะ ทำบุญทำทานที่ไหน ทำอะไรก็ถ้าอยากปรารถนาก็ให้ปรารถนาเอาที่สูงๆมันก็จะได้อุดมสมบูรณ์พูนผล เช่นเราปรารถนาเอามรรคผลนิพพานก็แล้ว ทำอะไรก็ขอให้ได้มรรคผลนิพพานถึงไม่ได้ก็อย่างน้อยๆก็ต้องได้สวรรค์นี่แหละ เพราะมรรคผลนิพพานมันครอบคลุมไปหมดเลย เป็นของสูง ถึงเราปรารถนาเราไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่เราต้องตั้งจิตไว้สูงสูง เวลาเราประพฤติปฏิบัติมันก็จะไปได้ง่ายไม่ใช่ว่าตั้งไว้กลางๆหรือตั้งไว้ต่ำๆถ้าตั้งไว้กลางๆก็หมายถึงว่าเอาแค่สวรรค์ ตั้งไว้อย่างต่ำก็หมายถึงว่าเอาแค่มนุษย์อย่าง นี่นี่เรียกว่าอย่างต่ำถึงยังไงมันก็ได้อยู่แล้วถ้าขอ ให้เราประพฤติปฏิบัติดี ปฏิบัติตามศีลตามธรรมเป็นคนขยันหมั่นเพียรเป็นคน มีกตัญญูกตเวทีเป็นคนอ่อมน้อมถ่อมตนไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์รู้จักวัดจักวารู้จักศาสนา รู้จักให้อภัย รู้จักมีเมตตาสงสารซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้แหละเป็นมนุษย์สมบัติต่อไปก็ มันจะ หนุนส่งขึ้นไปถึงสวรรค์สมบัติมัน นานเข้านานเข้าก็ขัดเกลาไปเรื่อยชำระไปเรื่อยจนถึง พระนิพพานสมบัติ ผลสุดท้ายพวกเราก็ไม่ไม่มาเวียนว่ายตายเกิด คนทุกวันที่เวียนว่ายตายเกิดก็เพราะจิตดวงนี้แหละ พาไปเกิดตรงนั้นไปเกิดตรงนี้ไปเกิดภพน้อยภพใหญ่ คำว่าภพน้อยก็หมายถึงว่าภพมนุษย์เป็นภพน้อยเด่นภพใหญ่ใหญ่ถึงว่า พรหมโลกคนนี้หรือนรกอเวจีนั้นเรียกว่าภพใหญ่เด่น ของเรามนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานเป็นภพเล็กเด่น พวกนี้เป็นภพเล็กๆอายุเห็นไหมมนุษย์เราอย่างน้อยๆเจ็ดสิบแปดสิบปี ถ้าพวกพรหมโลกเนี่ยอายุเป็นล้านล้านปีป่ะนะ ที่อยู่ในชั้นพรหมหรือพวก ที่สัตว์นรกที่ตกนรกอเวจีก็อายุเป็นล้านล้านปี นั่นเรียกว่าภพใหญ่ ให้พากันจำไว้อย่าคิดว่ามนุษย์นี่เป็นภพใหญ่ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานก็ไม่ใช่ เปรตอสุรกายก็ไม่ใช่ พวกสัตว์นรกเนี่ยภพใหญ่ กับพรหมโลก ถ้าไปทางดีก็เรียกว่าพรหมโลก สวรรค์ชั้นต่างๆนอกจากพรหมลงมาก็เรียกว่าเป็นภพเล็กอยู่ ถ้าสูงขึ้นไปเรียกว่าพรหมโลกอะพวกนั้นนะโอ้ยอายุเป็นหลายๆล้านปี นั่นแหละเรียกว่าภพใหญ่ถ้าไปอยู่ตรงนั้นนะ ไม่รู้ อะไรจะไปยังไงแหละมัน ลืมไปเลยเนี่ย กว่าจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์กว่าจะได้มาสร้างเป็นคนงามความดี เอาคนดีความดีใส่ตัวเองเพราะฉะนั้นเกิดเป็นมนุษย์อย่าประมาท อย่าคิดว่าเกิดมาชาติเดียวทำอะไรก็ทำ อย่า ด่าพ่อตีแม่ก็ทำแบบนั้นมันมันมันใช่ไม่ได้ เห็นที่เขาออกข่าวทุกวันบางคนก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่ โอ้ยสารพัดสารเพ ยิ่งกว่าอะไรดี ได้ยินแล้วก็สลดสังเวช มีแค่นั้นแหละ